Education is the passport to the future. For the future of tomorrow belongs to those who prepare for it today. การศึกษาเสมือนหนึ่งหนังสือเดินทางสู่อนาคต และแน่นอนว่า พวกหนูฝากอนาคตไว้กับสถานศึกษาที่มีคุณภาพแห่งนี้ โรงเรียนอนุบาลศรีประชานุกูล โรงเรียนอนุบาลศรีประชานุกูล ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ เดิมคือโรงเรียนประชาบาลประจำอำเภอห้วยเหนือ เปิดทำการเรียนการสอนมาเป็นเวลาร่วม หนึ่งร้อยห้า ปี และปัจจุบันเป็นโรงเรียนประถมศึกษายอดนิยม ประจำเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม วิสัยทัศน์ โรงเรียนอนุบาลศรีประชานุกูล จัดการศึกษาสู่มาตรฐานสากล ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใฝ่เรียนรู้ รอบรู้ด้านเทคโนโลยี และวัฒนธรรมไทย มีอัตลักษณ์ เพื่อสร้างนักเรียนให้เป็นผู้ใฝ่เรียนรู้ รอบรู้เทคโนโลยี มีความคิดสร้างสรรค์ เอกลักษณ์ของโรงเรียน คือการเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ โรงเรียนจัดประสบการณ์เรียนรู้ระดับชั้นก่อนประถมศึกษา ตามแนวคิดมอนเตสซอรี แบ่งเป็น สิบ ห้องเรียน มีนักเรียนจำนวน สามร้อยสามสิบสาม คน มีครูปฐมวัย สิบ คน ครูต่างชาติ หนึ่ง คน และพี่เลี้ยงเด็ก สิบ คน ระดับชั้นประถมศึกษาสายชั้นละ ห้า ห้องเรียน โดยมีระบบหัวหน้าสายชั้น ดูแลจัดการเรื่องการเรียนการสอนเป็นลำดับ จากความเชื่ออย่างเต็มหัวใจ ในพระบรมราโชวาท ในรัชกาลที่ เก้า ใจความว่า การกลัดกระดุมเม็ดแรกนั้นเป็นเรื่องสำคัญ เพราะหากกลัดกระดุมเม็ดแรกผิด เม็ดต่อไปก็ผิดหมด โรงเรียนอนุบาลศรีประชานุกูล จึงให้ความสำคัญอย่างยิ่ง เพื่ออนาคตของนักเรียนในระดับปฐมวัย ซึ่งเป็นวัยทองแห่งการเรียนรู้ จัดประสบการณ์โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อพัฒนาโดยรอบด้าน ดังนี้
ต่อเลยวีเก้
ค่ะ เรามาดูกันว่าด้านคุณภาพเด็กโรงเรียนอนุบาลศรีประชานุกูลของหนู เป็นยังไงบ้างค่ะ ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
ด้านที่หนึ่ง คุณภาพเด็ก โรงเรียนได้วางแผนจัดการเรียนการสอนในระดับก่อนประถมศึกษา โดยได้มีการออกแบบการเรียนรู้ ให้เด็กได้เรียนรู้ในสภาพที่ใกล้เคียงชีวิตจริงที่สุด นำนวัตกรรมการสอนเชิงคุณภาพแบบมอนเตสซอรีมาใช้ เน้นให้เด็กเกิดการเรียนรู้ด้วยตัวเอง ภายใต้การเตรียมสภาพแวดล้อมแบบเจาะจง ทั้งสามองค์ประกอบ คือ ด้านเด็ก สื่ออุปกรณ์ และผู้สอน ส่งผลให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อด้านคุณภาพเด็กทั้งสี่ด้าน ซึ่งได้จากการประเมินผ่านเกณฑ์มาตรฐานคือ พัฒนาการด้านร่างกาย เด็กเติบโตสมวัย มีพัฒนาการและสุขอนามัยที่ดี พัฒนาการทางด้านอารมณ์จิตใจ เด็กมีบุคลิกภาพ และสุนทรียภาพที่ร่าเริง ยิ้มแย้ม กล้าแสดงออก มีความมั่นใจในตนเอง และมีจิตใจที่ดีงาม พัฒนาการทางด้านสังคม เด็กสามารถช่วยเหลือตนเองได้เหมาะสมกับวัย มีวินัยในตนเอง รับผิดชอบต่อสังคม อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข เป็นสมาชิกที่ดีของสังคมในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พัฒนาการทางด้านสติปัญญา เด็กมีความรู้ความสามารถทางสติปัญญาเหมาะสมตามวัย
ของแปลกของใหม่
ทั้งในด้านภาษาการฟัง พูด อ่าน และเขียน ด้านการคณิตศาสตร์ มีความสามารถในการคิดเชิงเหตุเชิงผล มีจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สรุปผลประเมินพัฒนาการเด็กครอบคลุมทุกด้านอยู่ในระดับยอดเยี่ยม
ค่ะ ต่อไปเรามาทราบเกี่ยวกับด้านการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการกันนะคะ
ด้านที่สอง การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ โรงเรียนได้บริหารหลักสูตรและงานวิชาการ โดยพัฒนาหลักสูตรจากผลการวิเคราะห์ผู้เรียน นโยบาย วิสัยทัศน์ สภาพบริบท ความต้องการของโรงเรียน ร่วมกับความต้องการของผู้ปกครอง และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ผ่านการประชุม โดยนำเอาผลจากการทดลอง ใช้การจัดประสบการณ์โดยกระบวนการมอนเตสซอรีมาอภิปราย และทุกฝ่ายได้ประจักษ์ในคุณค่า ร่วมวางแผนจัดทำและพัฒนาหลักสูตรอย่างแยบยล กลายเป็นหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนอนุบาลศรีประชานุกูล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนอนุบาลศรีประชานุกูล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห หกสิบ และโรงเรียนได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดศรีสะเกษด้านนวัตกรรมมอนเตสซอรีได้เป็นตัวแทนในการนำเสนอ การจัดประสบการณ์แบบมอนเตสซอรีในงาน Thailand Education Partnership Forum ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนได้ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาฐานสมรรถนะ โรงเรียนอนุบาลศรีประชานุกูล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นหลักสูตรที่โรงเรียนนำร่องในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดศรีสะเกษ ยึดกรอบแนวคิดหลักสูตรฐานสมรรถนะ Competency Based Curriculum Framework เพื่อเป็นเครื่องมือและทิศทางในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนรุ่นใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร และมีโครงการที่สอดคล้อง ซึ่งเด็กร้อยละร้อยได้เข้าร่วมโครงการ เช่น สอนว่ายน้ำเพื่อสุขภาพ การออกกำลังกายหลังเลิกแถว การละเล่นไทย กิจกรรม มอนเตสซอรี ฟุตบอล จัดประสบการณ์เรียนรู้ในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ หน่วยโควิด สิบเก้า Morning Speech กิจกรรม สเต็ม ศึกษา กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงการนาฏศิลป์สำหรับเด็กปฐมวัย เป็นต้น มีการพัฒนาสื่อและสิ่งแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สื่ออุปกรณ์การจัดประสบการณ์มอนเตสซอรีที่มีอย่างเพียงพอ จากการสนับสนุนของผู้ปกครอง รวมถึงมีการปรับสร้างอาคาร เพื่อรองรับการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ บุคลากรที่รับการอบรมโดยตรง ทั้งในหลักสูตร Training of Trainer และ เอ เอ็ม ไอ หรือ Association Montessori International จากสมาคมมอนเตสซอรีแห่งประเทศไทย นำความรู้และแนวทางปฏิบัติขยายผลต่อด้วยกระบวนการ พี แอล ซี ในกลุ่มเพื่อนร่วมงาน สร้างเครือข่ายการเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนและผู้ปกครอง
ครับ ต่อไปเป็นด้านการบริหารและการจัดการศึกษาครับ ติดตามชมได้เลยค่ะ ไปเลยครับ
ด้านที่สาม การบริหารและการจัดการศึกษา ภาวะผู้นำของผู้บริหาร เป็นปัจจัยข้อแรกที่จะนำโรงเรียนไปสู่การจัดการศึกษาที่ประสบความสำเร็จ ดอกเตอร์คันชิตชัยโพ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีประชานุกูล เป็นผู้มีวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ มีคุณธรรม จริยธรรม มุ่งบริหารโรงเรียนอนุบาลศรีประชานุกูล ให้มีความเป็นเลิศในทุกมิติ ทั้งด้านคุณภาพองค์กร ครู บุคลากร และที่สำคัญที่สุด คือ คุณภาพของผู้เรียน มีวิสัยทัศน์ การบริหารงานโรงเรียนคุณภาพ สามร้อยหกสิบ องศา คือ บริหารอย่างมืออาชีพ ครู นักเรียนที่มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีความเป็นพลเมืองที่ได้คุณภาพตามมาตรฐาน มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา ขับเคลื่อนการบริหารงาน โดยยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม นำหลักการธรรมาภิบาลสู่การปฏิบัติ ห้า ขั้นตอน Stakeholder Engagement คือการร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมดำเนินการ ร่วมตรวจสอบ และร่วมนำผลการดำเนินการไปแก้ไขปัญหาและพัฒนา โดยมีวงจรการบริหารคุณภาพ พี ดี ซี เอ เป็นเครื่องมือในการควบคุมมาตรฐานเพื่อประกันคุณภาพการศึกษา ใช้นวัตกรรม เอ เอส พี ซี Model ในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา
ท่านผู้ชมครับ การจัดการรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญทำให้พวกหนูได้เรียนรู้อย่างมีความสุขครับ
ตามหนูไปดูเพื่อนๆเรียนกันเลยค่ะ
ด้านที่สี่ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนให้ความสำคัญกับการพัฒนาเด็ก โดยคำนึงถึงกระบวนการจัดการเรียนรู้ และการใช้สมองเป็นพื้นฐานในการพัฒนา ครูมีการวิเคราะห์หลักสูตร ข้อมูลเด็กเป็นรายบุคคล เพื่อออกแบบการจัดประสบการณ์ การเรียนรู้สอดคล้องกับหลักสูตร และบริบทของสถานศึกษา จัดทำแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย เหมาะสมกับวัย ตอบสนองความต้องการ และความแตกต่างระหว่างบุคคลของเด็ก โดยบูรณาการผ่านการเล่นอย่างหลากหลาย ทั้งในและนอกห้องเรียน เช่น จัดทำแผนการจัดประสบการณ์รายบุคคล ตามแนวคิดมอนเตสซอรี การจัดบรรยากาศในชั้นเรียนเหมือนบ้าน ที่มีบรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเอง โดยจัดให้มีเด็กหลากหลายอายุ อยู่ในห้องเรียนเดียวกัน เป็นการจำลองการอยู่ร่วมกันในสังคมจริง ให้กับเด็ก ยอมรับความแตกต่าง เกิดการพึ่งพาอาศัย มีความเอื้ออาทรต่อกัน และนับถือซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นวิถีที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในห้องเรียนมอนเตสซอรี เปิดโอกาสให้เด็กลงมือปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเอง ผ่านประสาทรับรู้ทั้งห้า ด้วยการสังเกต สำรวจ ค้นคว้า ทดลอง และแก้ปัญหาด้วยตนเอง เด็กเกิดการพัฒนาตนเอง และพัฒนา อี เอฟ ซึ่งเป็นทักษะที่ทุกคนต้องใช้ และมีอิทธิพลต่อความสำเร็จในชีวิต และเพื่อให้การพัฒนาที่ส่งผลถึงตัวเด็กโดยตรง โรงเรียนจึงมุ่งเน้นส่งเสริมครูให้มีศักยภาพอย่างต่อเนื่องด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น การอบรม การแนะแนว การนิเทศ ส่งเสริมการพัฒนาด้วยกระบวนการ พี แอล ซี โดยครูจะเป็นผู้อำนวยการในห้องเรียน กระตุ้นให้เด็กได้เรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติ และประเมินเด็กอย่างต่อเนื่อง ทำให้ครูร้อยละร้อย ได้รับการพัฒนาสมรรถนะในวิชาชีพครู มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริงเป็นรายบุคคล มีการรายงานผลการพัฒนาเป็นระยะอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ดอกเตอร์มาเรีย มอนเตสซอรี กล่าวว่าเด็กทุกคนมีศักยภาพที่จะพัฒนาอย่างเต็มที่ ในสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม ความเหมาะสมของวันนี้อาจไม่เหมาะสมในวันพรุ่งนี้ นี่เป็นเหตุผลที่ผู้ใหญ่ต้องเข้าใจการเรียนรู้วัย วางแผนการประเมินในระหว่างการเรียนให้เหมาะสม ซึ่งครูปฐมวัยโรงเรียนอนุบาลศรีประชานุกูล ใช้วิธีการสังเกต และจดบันทึกพฤติกรรม รวมถึงพัฒนาการของเด็กเป็นรายบุคคล เพื่อการนำผลการประเมินพัฒนาการไปใช้ในการวางแผน จัดสื่ออุปกรณ์และสิ่งแวดล้อม เพื่อต่อยอดความต้องการของเด็กได้อย่างเต็มศักยภาพ ความสำเร็จในวันนี้ จักเป็นพลังขับเคลื่อน การทำงานของชาวอนุบาลศรีประชานุกูล เพื่อร่วมกันสร้างเด็กให้มีความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เพื่อประเทศชาติที่มั่นคง